ครับคุณเชื่อเรื่องคนดูเป็นผีไหมครับ นี่คือตำนานเมืองที่โด่งดังที่สุดของไทยที่ถูกเล่าขานว่าเกิดขึ้นจริงเมื่อปี 2532 หน้าป่าคำชะโนด วันนี้เล่าแหลกแทรกสาระจะมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อหน่วยหนังกลางแปลงแจ่มเจริญภาพยนตร์ถูกว่าจ้างด้วยเงิน 4,000 บาท ให้ไปฉายหนังแก้บนในงานบุญ แต่มีข้อแม้แปลกๆว่าต้องฉายให้จบก่อนตี 4และต้องรีบเก็บของออกไป ห้ามหันหลังกลับมามองเด็ดขาด พอหนังเริ่มฉายจู่ๆผู้คนจำนวนมากก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่งตัวมิดชิด แยกฝั่งกันชัดเจน ที่น่าขนลุกที่สุดคือบรรยากาศมันเงียบสงัด แม้บนจอจะฉายหนังตลก แต่ไม่มีใครหัวเราะสักแอะ ทุกคนนั่งนิ่งเหมือนรูปปั้น กระทั่งตี 4ทีมงานรีบเก็บของตามสัญญา วินาทีนั้นผู้คนเหล่านั้นก็หายวับเข้าไปในดงป่าอย่างรวดเร็ว ทีมงานรีบขับรถออกมาด้วยความงุนงงและหวาดกลัว พอเช้ามาแวะถามชาวบ้านว่าเมื่อคืนมีงานอะไรในป่า ชาวบ้านหน้าถอดสีแล้วบอกว่าที่นั่นคือป่าคำชะโนด เป็นวังพญานาค ไม่มีใครเข้าไปอยู่หรอก พอทีมงานกลับไปดูจุดที่ตั้งจอเมื่อคืน มันกลายเป็นดงชะโนดที่มีน้ำท่วมขังแล้ว เมื่อคืนพวกเขาตั้งจอฉายให้ใครดู เรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังหน้าหนึ่ง และเป็นตำนานที่พิสูจน์ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ หรือว่าคืนนั้นพวกเขาอาจจะฉายหนังให้ชาวเมืองบาดาลดูจริง ๆ แล้วคุณล่ะ เชื่อเรื่องนี้กี่เปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ